สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะคะ สวัสดีจากกรุงพนมเปญนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่กัมพูชานะคะ เช้านี้หน่อยจะพาทุกคนนะคะ ไปตลาดเช้าในกรุงพนมเปญนะคะ ซึ่งหน่อยก็จะไปดูวิถีชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตที่พนมเปญนะคะ รวมไปถึงอาหารผักผลไม้ ว่าจะมีอะไรที่มันดูแตกต่างจากบ้านเรากันบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆติดตามคลิปนี้เลยละกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง search อินเทอร์เน็ตนะคะ อีกประมาณ 22 นาทีนะคะ หน่อยก็จะเดินไปที่ตลาดเช้ากันค่ะ เช้านี้ก็อากาศดีนะคะทุกคนแดดไม่ร้อนเลยก็เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตลาดนะคะ I take this one. ทุกคนเรามาเจอร้านขายปาท่องโก๋นะคะเดี๋ยวเราแวะซื้อปาท่องโก๋กินหนึ่งตัวดีกว่า มันจะเป็นปาท่องโก๋แบบตัวยาวๆเลยนะคะทุกคน How much? ได้ปาท่องโก๋มาแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเดินกินไปเรื่อยๆแล้วกันระหว่างทางที่ไปตลาดนะคะ ก็ ลองท้องตอนเช้าก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคนคะในที่สุดไหนก็มาถึงตลาดเช้ากันแล้วนะคะ ซึ่งตลาดที่นี่มีชื่อว่าตลาดโอรุซีนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันเลยค่ะ ตลาดเนี้ยเขาจะเปิด ตลาดประมาณ8โมงเช้านะคะ ของส่วนใหญ่ก็เหมือนเป็นอารมณ์คล้ายๆขายส่งแบบสำเพ็งบ้านเราอะนะคะ เดี๋ยวหน่อยลองเดินดูรอบๆก่อนว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง ก็สินค้าเหมือนคล้ายๆสำเพ็งเลยอะ ก็จะขายแบบปริมาณเยอะๆอะนะคะ เขาจะขายแบบเหมือนคล้ายๆยกโหลอะเพื่อนๆ นี่จะเป็นโซนที่เขาขายพวกดอกไม้สดกันนะคะทุกคน ดอกบัวสด เพื่อนไหนอ่ะชอบรถตุ๊กตุ๊กที่กัมพูชามากเลยนะตุ๊กตุ๊กแบบน่ารักมาก ดูอันนี้ดิ สีแบบ น่ารักอ่ะ นี่จะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่คอย ดูแลตลาดเหมือนอารมณ์คล้ายๆเทศกิจบ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ่ายแล้วต้องถ่ายรูปส่งนาย อันนี้จะมาเป็นฝั่งตลาดสดนะคะขายพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ย ขายพวกของสดต่างๆนะคะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำส้มร้านนี้กินกันดีกว่านะคะ
អូនញ៉ាំហ៎
Hello
Hello.
I want this juice.
អូ
Okay, which one?
យកប្រហែល1 2
One.
ត្រ ជាក់ណោះយកត្រជាក់អានេះអត់ ត្រជាក់ណា
<laughs> It's like ice.
អូខេ
How much?
5000 5,000 5,000 យ៉ា
No plastic bag.
អូខេ
How much?
5000 5,000 5,000 រៀល
5,000 นะทุกคน ทุกคนเราซื้อน้ำส้มนะคะร้านคุณนาเขาทานโอ้โหอร่อยนะคือแบบเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรเลยอ่ะคือแบบเป็นน้ำแบบน้ำส้มที่มันสดๆมากๆเลยนะคะทุกคน ขวดหนึ่งประมาณ30 บาทนะคะ เรามาเจอร้านหมูย่างนะคะ ทุกคนนี้เป็นอาณาจักรขายหมูย่างนะคะโอ้โหเยอะมาก เขาขายแบบเป็นหมูย่างเป็นตัวๆเลยนะคะ เนี่ยทุกร้านเลย ไหนว่าตอนนี้หน่อยน่าจะเดินเข้ามาตรงทางด้านในนะคะแต่กี้ก็เดินผ่านร้านหมูย่างมาหลายร้านมากๆแล้วก็คิดว่าข้างในน่าจะเป็นพวกขายพวกผลไม้แล้วก็ ของกินนะคะโซนนี้เดี๋ยวหน่อยจะลองเดินทะลุเข้าไปด้านในดูกันนะคะ
Cái này 6 tay rồi. Vậy đóng bách bo đó, cỡ này đi bách bo cộng cũng chết. Đó bo cho bác hai để con sợ bác hai quên. Rồi.
โซนนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นพวกตลาดขายพวกผักนะคะ แล้วก็ของทะเล ทุกคน หอยนางรมตัวใหญ่มาก
Dạ. Bán con vô rồi.
Okay, I take this one. One. Where can I sit? Okay, thank you. เพื่อนๆคะตอนนี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ้วยหนึ่งนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดมันก็แบบจะเป็นโซนของกินนะคะ ก็เลยมานั่งกินตรงนี้ดูเพราะว่าเห็นคนเนี่ยนั่งทานกันเยอะมากเลย เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวที่ไหนสั่งมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากัน อันนี้ก็จะมีเลือดนะคะ มีเต้าหู้ แล้วเขาก็ใส่เป็นเหมือนกระเจี๊ยบอะมาให้2ชิ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมี กระดูกหมูคล้ายๆแบบคากินะคะ มีหมูสับ อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปลองทานกันดีกว่า ทุกคนคะก๋วยเตี๋ยวที่ไหนมาทานเนี่ยที่ร้านเนี้ยนะคะ ตัวเส้นมันอาจจะคล้ายๆกับเส้นขนมจีนบ้านเรานะคะแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนเส้นขนมจีนเลยนะคะ แต่ว่ารสชาติก็คืออร่อยกลมกล่อม ส่วนผสมน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยหน่อยก็จะไม่ค่อยปรุงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขาจะใส่ผักนะคะ มีพวกแบบ ผักบุ้งฝอยนะคะ แล้วก็มี เป็น หยวกกล้วยซอยแบบฝอยๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงมามีใบ โหระพานะคะ คือกินแล้วมันก็ออกสไตล์แบบสุขภาพนิดนึงอะ หน่อยขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าวันนี้หน่อยตื่นเช้ามากๆเลย เดี๋ยวทานเสร็จแล้วก็จะกลับไปที่พักแล้วก็ไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนั้นเพื่อนๆอย่าลืมติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ